สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน พบเจอกันอีกครั้งนะครับ กับผมช่องจริงจังกับเรื่องแดก ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกนะครับ เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับการกินนะครับ แล้วก็การเที่ยววัดเที่ยวในที่ต่างๆทั่วไปนะครับเพื่อนๆ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาที่ตลาดพรานกนะครับ สำหรับตลาดพรานกนะครับ เป็นตลาดเก่าแก่ที่เปิดมายาวนานแล้วนะครับ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ที่ชมคลิปอยู่นะครับ น่าจะหลายหลายคนนะครับ ที่จะทราบและรู้จักตลาดพรานกนะครับ หากเข้ามาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุงเทพนะครับ เพื่อนๆ ตลาดนี้นะครับ ผมมาเริ่มกันที่ร้านนี้เลยนะครับ
Wow.
ร้านก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับสำหรับร้านนี้นะครับ จะมีก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับ จะมีผัดไทย ผัดซีอิ๊วนะครับ ทั้งเส้นหมี่เส้นใหญ่นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ตัวโกยซีหมี่ หรือว่าเป็นยากิโซบะนะครับเพื่อนๆสำหรับร้านนี้นะครับ ราคาเดียวเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ สามสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ห่อละ สามสิบบาทนะครับเพื่อนๆ ให้เยอะสะใจแบบนี้เลยนะครับ และสูตรเด็ดเลยนะครับ น้ำซอสผัดไทยนะครับ ทีเด็ดของร้านนี้เลยนะครับ สีชมพูสวยๆแบ๊วๆเลยนะครับเพื่อนๆ แต่รสชาติเนี่ยอร่อยมากๆ อร่อยแบบจริงจังเลยนะครับ ร้านนี้เอกลักษณ์ของทางร้านเลยนะครับ คือเขาใช้เตาถ่านนะครับเพื่อนๆ มันคลาสสิกนะครับ แค่เห็นขั้นตอนการทำนะครับ ก็สัมผัสได้ถึงความอร่อยนะครับ เขาจะผัดเรียงไว้ให้เราเลือกกันได้เลยนะครับเพื่อนๆ ลูกค้ามาตลอดเวลานะครับ อันไหนหมดก็จะคอยผัดเติมนะครับเพื่อนๆ สดๆใหม่ๆแน่นอนนะครับ ก็เลือกกันได้เลยนะครับ มีทั้งผัดซีอิ๊วเส้นหมี่เส้นใหญ่นะครับ แล้วก็ยากิโซบะนะครับเพื่อนๆดูครับ เส้นเน้นๆให้เยอะแบบนี้เลยนะครับ ผัดคู่กับ ถั่วงอกและผักคะน้านะครับเพื่อนๆ วัตถุดิบส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับเพื่อนๆ ยากิโซบะก็จะเป็นเนื้อหมูนะครับ แล้วก็ตัวผัดซีอิ๊วก็จะใส่เนื้อหมูนะครับ ส่วนตัวผัดไทยนะครับ เพื่อนๆผัดไทยนะครับ จะมีเอกลักษณ์เลยนะครับ ก็คือ จะมีความหอมนะครับ และน้ำซอสเนี่ยไม่เหมือนใครนะครับ จะเป็นน้ำซอสสีชมพูนะครับ แล้วก็มันจะหอมตัวน้ำตาลเคี่ยวนะครับ เพื่อนๆ แล้วก็ตัวมะขามเปียกนะครับ ผัดไทยนะครับ เครื่องส่วนใหญ่นะครับ จะประกอบด้วยเต้าหู้นะครับ พริก ตัวน้ำซอสสีชมพูนี้นะครับ แล้วก็ตัวกุ้งแห้ง ถั่วงอก เส้นยากิโซบะนะครับเพื่อนๆ ผัดได้เหนียวนุ่ม หนึบ หอมซีอิ๊วนิดๆนะครับ มีผักคะน้า มีหมูสด รสชาติดีเลยนะครับเพื่อนๆ ราคา สามสิบ บาทเท่านั้นเอง ยากิโซบะนะครับเพื่อนๆ ผัดแห้งๆแบบนี้ผมชอบจริงคือน้ำ เครื่องปรุงต่างๆนะครับ มันซึมเข้าไปในตัวเส้นเลยนะครับเพื่อนๆ เส้นเหนียวๆนุ่มๆหนึบๆโอ้โหเคี้ยวมันจริงๆครับ ร้านนี้ยากิโซบะนะครับ เขาจะผัดไม่ใส่ไข่นะครับเพื่อนๆ เป็นหมูกับผักคะน้าเพียวๆเลย ร้านนี้นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับ เปิดขาย ตั้งแต่เวลาเช้านะครับ คือประมาณ สิบโมงนะครับ จนถึงเวลา ห้าโมงเย็นนะครับเพื่อนๆ หรือประมาณ หกโมงนะครับ จนกว่าของจะหมดนะครับ เขาขายวันต่อวันนะครับเพื่อนๆ ของวัตถุดิบเตรียมมาหมดก็คือจบคือเลิกนะครับ ผัดได้รสชาติดีมากๆ ราคาเบาๆแบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นเกี๊ยวกรอบนะครับ ร้านไก่ทอดนะครับเพื่อนๆอยู่ก่อนถึงร้านก๋วยจั๊บยืนพื้นนะครับ ร้านนี้ เกี๊ยวกรอบร้านนี้ราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้นเอง ชิ้นหนึ่งประมาณ บาทกว่าๆนะครับเพื่อนๆ ยี่สิบ บาทได้สิบกว่าชิ้นน่ะให้เยอะมากๆ แต่ว่าเป็นเกี๊ยวไก่นะครับเพื่อนๆ ส่วนอันนี้นะครับเป็นผัดไทยนะครับ อีกหนึ่งอย่างเลยนะครับเพื่อนๆ ดูครับผัดไทยนะครับ วัตถุดิบ ทั้งพริกขั่วถั่วป่นนะครับ ต้องมานะครับ ผัดไทยนะครับเพื่อนๆ และผัดไทยนะครับ ผัดได้ดีมาก เส้นใสๆแบบนี้สัมผัสได้เลยนะครับ ว่าเส้นเหนียวนุ่มหนึบแน่นอน เคี้ยวอร่อยแน่นอนนะครับเพื่อนๆ เส้นเป็นเส้นจันทร์นะครับ เส้นจันทร์แบบเส้นเล็กแบบ แผ่นใหญ่ๆนะครับเพื่อนๆ มันจะได้อรรถรสในการทานมากๆ ผัดไทยเนี่ยผมชอบเส้นแบบนี้นะครับ เส้นมันจะใหญ่แล้วมันจะเคี้ยวได้มันนะครับเพื่อนๆ น้ำซอสผัดไทยนะครับ หอมมากๆนะครับ มันหอมเหมือนซอสเย็นตาโฟนะครับ แล้วก็มีกลิ่นของ ตัวมะขามเปียกนะครับ ตามมาด้วยตัวกลิ่นของน้ำตาลเคี่ยวนะครับเพื่อนๆ สูตรเด็ดเฉพาะเลยนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้นะครับ เปิดขายมายาวนานส่งต่อรุ่นสู่รุ่นแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนจะมีป้าแก่ๆ ป้าแกอายุเจ็ดสิบกว่า และแกยังผัดขายอยู่เลยตอนนี้ก็น่าจะมาเป็นรุ่นหลานและ รุ่นกานแกมาขายขายต่อนะครับ ก็สูตรเดียวกันเลยครับ ซอสสีชมพูนะครับ ผัดด้วยเตาถ่านเหมือนกันเลย รสชาติเด็ดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ผัดไทยเส้นจานเส้นใหญ่ๆแบบนี้รสชาติมันดีจริงๆนะครับ ซูสมันๆเคี้ยวมันๆเลยนะครับเพื่อนๆ หอมกลิ่นกุ้งแห้ง แล้วก็ตัวซอสเนี่ยทีเด็ดเลยนะครับ มันมีความหอม หวานมันเค็มครบรสเลยนะครับ หอมกลิ่น ตัวมะขามเปียก หอมกลิ่นตัวน้ำตาลเคี่ยว มาเต็มๆเลยนะครับเพื่อนๆ ทีเด็ดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเรื่อยๆดีกว่าครับเพื่อนเดินมาอีกหน่อยนะครับก็จะเจอกับร้านของทอดนะครับที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้นี้ ตัวเกี๊ยวทอดร้านนี้แหละครับเพื่อนๆมีแท่งแฮมเบอร์เกอร์นะครับร้านนี้จะเป็นฮาลาลนะครับเพื่อนๆขายแต่ไก่นะครับ มีทั้งไก่ทอดไก่ย่างทุกอย่างยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆใส่ไว้เป็นจานๆนะครับ เดินมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอกับร้านข้าวเหนียวหมูทอดนะครับเพื่อนๆ ห่อหนึ่งก็เริ่มที่ยี่สิบบาทนะครับสามสิบบาทแล้วแต่เพื่อนๆจะสั่งนะครับอันนี้นะครับผมสั่งมาเป็นตัวไก่กรอบกับเครื่องในไก่นะครับห่อนี้ก็ สองอย่างครับสามสิบบาทนะครับเพื่อนๆข้าวเหนียว ทีเด็ดของร้านพวกนี้นะครับคือข้าวเหนียวเขาจะนุ่มนุ่มนิ่ม หอมและมันร้อนๆเลยนะครับเพื่อนๆสดๆใหม่ๆเลย ทานคู่กับไก่ทอดไก่กรอบเครื่องใน โคตรฟินเลยนะครับเพื่อนๆข้าวเหนียวนิ่มๆกับหมู ไก่หมักหอมๆรสชาติมันเข้าเนื้อเลยนะครับ เวลาห่อนะครับเขาก็จะแยกห่อแบบนี้นะครับข้าวเหนียวส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็หมูทอดไก่ทอดต่างๆเนี่ย ไว้อีกส่วนหนึ่งนะครับในห่อเดียวกันนี่แหละครับเพื่อนๆแต่เขาแบ่งแยกกัน มันทำให้มันไม่ไม่ไม่ไปแฉะในข้าวเหนียวนะครับเพื่อนๆ ส่วนห่อนี้นะครับเป็นหมูกระเทียมนะครับเพื่อนๆหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยมาแต่ไกลเลยนะครับเปิดห่อมาแล้วเจอข้าวเหนียวนิ่มๆแบบนี้ด้วยนะ สุดจะบรรยายความฟินเลยนะครับเพื่อนๆ ข้าวเหนียวนิ่มบ้าเลยดูครับเพื่อนๆส้อมจิ้มก็ดึงขึ้นมาได้แล้วนะครับ ร้อนๆเลยครับ อย่างหนึ่งยี่สิบบาทสองอย่างสามสิบบาทนะครับสำหรับตลาดพรานกเนี่ยของกินอร่อยนะครับเยอะมากๆนะครับจะมีสองรอบนะครับเพื่อนๆตลาดเช้าเนี่ยจะเปิดขายตั้งแต่หกโมงเช้านะครับเพื่อนๆตีห้าเนี่ยสมัยก่อนนะครับตีสามเนี่ย มีของขายริมถนนเต็มไปหมดแต่เนื่องจากปัจจุบันนะครับมันมีตลาดใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ตลาดค้าส่งเนี่ยมันมีทั่วไปทั่วประเทศแล้ว ไม่จำเป็นต้องเข้ามาถึงกรุงเทพแล้วนะครับเพื่อนๆสมัยก่อนผมจำได้เลยนะครับเดินทางมาเนี่ยตีสองเนี่ยข้างทางเนี่ยมีแต่หมูเต็มไปหมด ขายกันตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองเนี่ยมาแล้วหมูมาจอดรอแล้วนะครับรถหมูจอดรอเพื่อจะลงนะครับก็ แยกชิ้นส่วนกันตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆสมัยนี้มันไม่จำเป็นต้องมาถึงตรงนี้แล้วนะครับแต่ละที่มันก็มีแล้วเดี๋ยวนี้ร้านค้าส่งร้านขายอาหารสดเปิดกันเยอะแยะ ฟู้ดมาร์ท ซุปเปอร์ต่างๆเนี่ยเปิดกันเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆจำไม่จำเป็นต้องมาถึงพรานกแล้วมันก็เทิมให้มันมีความเงียบเหงาลงไปบ้างนะครับแต่มันก็ยังมีความคึกคักอยู่นะครับก็ไม่ถึงกับว่าแย่กันไปเลยนะครับเพื่อนๆ และมันมาเจอเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ มันก็ยิ่งแย่กันไปใหญ่นะครับเพื่อนๆ ก็มาทานขนมหวานตบท้ายกันดีกว่านะครับเพื่อนๆร้านเนี้ยจะอยู่ตรง ใกล้ๆกับก๋วยเตี๋ยวผัดเลยนะครับเพื่อนๆ ของอร่อยเยอะมากๆสำหรับตลาดพรานนกนะครับ ฝั่งนี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้จะสมัยก่อนเขาจะเรียกตลาดเช้านะครับ ตลาดพรานนกตลาดเช้า ฝั่งตลาดเช้านะครับเพื่อนๆ ตบด้วยขนมหวานแบบนี้นะครับ ร้านนี้ร้านขนมหวานนี้นะครับ ไม่มีชื่อนะครับ แต่เพื่อนๆมาเนี่ยจะมีขนมหวานอยู่ร้านเดียวเลยนะครับ ฝั่งตลาดเช้า จะ ขายหลายอย่างและรสชาติแบบไทยๆนะครับ ทั้งหวานทั้งมันสะใจเพื่อนๆแน่นอน อันนี้เป็นถั่วแปบนะครับ ดูเพื่อนๆครับ ถั่วเน้นๆ แป้งหอมๆหนึบๆ นุ่มๆเลยนะครับเพื่อนๆ มะพร้าวสดๆใหม่ๆกลิ่นมะพร้าวหอมคลุ้งเลยนะครับสำหรับมะพร้าวนะครับ แค่มันข้ามวันเนี่ยกลิ่นมันแค่ไม่คันข้ามวันนะครับกลิ่นมันก็ออกแล้วนี่กลิ่นมะพร้าวหอมมากๆ ตัวน้ำตาลและงางาขาวนะครับ เขาเอางาขาวไปเคี่ยวด้วยนะครับ ไปคั่วจนมันหอมด้วยนะครับ เพื่อนๆใส่ใจในรายละเอียดมากๆร้านนี้ มีทั้งคองแคง และขนม บัวลอยแบบโบราณเยอะแยะมากมายเลยนะครับสำหรับขนมหวานร้านนี้นะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของผมนะครับ ฝากเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกๆคนไปก่อน สวัสดีครับ
บ๊ายบาย